สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับนี่วันนี้ก็มาอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับนี่
อู้จองรูเลย
เตรียมจัดส่งแล้วนะครับนี่ ของ Fc สระแก้วครับนี่ รอเลยนะครับนี่
เราอันนี้ไปจองอันนี้
กำลังจะออกเดินทางคืนนี้แหละครับนี่ ของ Fc สระแก้วครับ
เออตรมห่าง
นี่ครับ
เออตรมห่าง
กำลังทำการมัดอยู่ครับอู่เราเป็นอู่เล็กๆนะครับยังไม่มีรถสไลด์ครับใช้แบบนี้ไปก่อน นี่
เลย
เพราะว่าถ้าจ้างสไลด์นี่ครับค่าใช้จ่ายสูง ไม่คุ้มครับนี่ ก็ต้องไปแบบนี้แหละครับเอารถลากเอาครับนี่
ดูดูจูน Kalau sekarang tu kecil.
ใครเห็นก็โบกมือทักทายได้ครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่
โอ้อันนี้อันนี้ตะกะไปจังจังอ่ะยิงเมงนู่นเนาะ อันนี้เมงนู่นปั้นจอเต็มเส
อื มกำลังวิเคราะห์อยู่ครับนี่จะมัดแบบไหนดี อ้าวเอาให้แน่นนะ เดี๋ยวขึ้นเขาไปลงเขาไปอ้าว
แล้วป่านี่ตู้ปุ่มจ่อย
เออ <laughs> เดี๋ยวไอ้คันหลังเซงไปก่อนเอา
เฮ้ย น่ะ
รถใครวิ่งเร็วแท้
เนี่ย
จุบสันได้มือ
มองแวบๆไม่ได้ดูครับ
แบบ
ของใครวิ่งผ่านไปเนี่ยแวบๆเหมือนของเราแท้ ที่ไหนได้ครับของเราเซงไปก่อนแล้ว
เรานั่นแหละเสียงเราไป
นี่ครับ เตรียมส่งมอบครับนี่ออกเดินทางคืนนี้แล้วครับนี่ของสระแก้วนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่ ก็จะออกจากนี่ประมาณตีห้านะ
เด็ก
ออกจากนี่ออกจากบุรีรัมย์ตีห้าครับนี่
ลำโพงเธอคนเปรี้ยกับบาน
เออก็ไม่ไกลกันครับจากบุรีรัมย์ไปสระแก้วก็ประมาณร้อยกว่ากิโลครับ กำลังมัดอยู่ครับนี่
จอง
ปีใบรอบแล้วเนี่ย
จองนี่เลย
รถไทยแอมมู
อืมเอาให้แน่นนะเอาให้แน่น
แน่นแล้ว
อันตราย
ไม่ต้องมุนลูกกำพร้าดอกื
อ ม
ลองเลยเนาะ
เลยรุดเลย รัดแน่นเลย
เอาให้แน่นเลยครับนี่ก็จะไปแบบนี้เลยนะครับนี่ ไปไกลสุดที่ไหนเลย
อ่า อะไรเขาจะกัน
โอ้ ไม่ที่เคยไปส่ง
อ๋อ จังหวัดเลย
โอ้จังหวัดเลยนะครับก็ไปแบบนี้แหละครับนี่ไปถึงจังหวัดเลยมาแล้วครับนี่
เลยไปอุบลไปมาแล้ว
อุบล ครับงวดที่แล้วก็ไปนาจรวยครับวันนี้ก็จะไปเขาจะกัน สระแก้วนะครับนี่ ถ้าเจอรถคันนี้ครับทักทายได้นะครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์ครับออกเดินทางคืนนี้เลยครับนี่
สามชาใส่เลย
<laughs>
สามชา
นี่ครับอืม
จุนตลาดสารชา
กำลังมัดอยู่ครับนี่
ใจร่มร่ม
ก็ในรถอีกนะ ด่าเลย มาด่า
อืม ไปกับใครนี่ไปกับช่างสองคน
ทางวันตู้
น่าจะ
ฮะ
วันตู้เต้
กับมันโตย
โอ้ตู้เต้โอ้ตู้เต้
มันโตร่างตั้งครึ่งตั้งโอ้ยบ้านเนาะ
โอ้ยตั้งคุณเองตู้โด
ถ้าช่างไม่ไปด้วยก็ลดอีก สองพัน บาท
อืม แสดงว่าทำงานไม่เสร็จ
อืม ถ้าคนถ่ายไปด้วยเพิ่มอีก สามพัน บาท
โอ้ถ้าคุณถ่ายถ้า
โทรลิงเลยเออว่างแล้วนะไป
โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงขายช่วงเนี้ย
น่า
หน้าขายอยู่ใกล้จะเทศกาลแล้ว
เบอร์เบอร์สิถ้าคุณถ่ายไปพร้อมกับช่างเพิ่มอีกคนละ สี่พัน บาทเออ
<laughs> ตายคู่ครับ <laughs> นี่ครับกำลังทำการมัดอยู่นะครับนี่ ของสระแก้วครับ เช็คระบบเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่รถเสร็จประมาณสองวันนะครับนี่ ก็กำลังขับเช็คระบบเบรกคลัตช์ครับระบบไฟครับนี่ก่อนส่งมอบลูกค้าครับนี่ ไม่ต้องมีปัญหากันทีหลังนะครับนี่ เราเทสระบบกันประมาณสองวันนะครับเช็ค
ไอ้เท่าไหร่
เบรกเช็คคลัตช์เช็คระบบเกียร์ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ครับนี่
หาไป เจ็ดหา
นี่ครับดูช่วงล่างครับนี่ เช็คหมดแล้วนะครับพวกเกียร์พวกคลัตช์นี่ คันซีครับนี่เก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับโทรมาสอบถามได้ครับนี่ ถ้าแบบนี้เกียร์สองลูกครับเพลาเดียว นี่แหนบก็เสริมให้หนาๆเลยครับโทรมาสอบถามทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ว่าราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับนี่ ไม่ต้องกลัวครับไม่มีเงินก็สอบถามได้นะครับนี่ ถ้าใครอยากได้ครับอยากได้รายละเอียดครับอยากรู้ราคาครับโทรมาสอบถามทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ สองเกียร์เพลาเดียว นี่เจ้าของเขาเลือกสีเองนะครับนี่ นี่ เงาวับเลยครับนี่ ราคาไม่แรงครับ นี่ถ้าใครอยากได้นะครับนี่ทรงประมาณนี้ครับอู่ต่อเติมทรัพย์ นี่ครับนี่
รู้มาไม่กินแล้วเพลิน
นี่โอ้ ถ้าไปแล้วเจ้าของรถตกใจเอ้า อายุแค่นี้ครับทำรถได้แล้วนี่โอ้ ไม่ธรรมดาครับช่างนี่ เป็นสิบกว่าคันแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งคันสองคันครับสิบกว่าคันแล้วครับดูนี่ ความเงา เหมือนสีรถยนต์เลยครับเงากิ๊บเลย นี่ มัดให้แน่นนะขึ้นเขาลงเขาด้วยนะสระแก้ว <laughs> เดี๋ยวกำลังนั่งนั่งอยู่รถใครไปแล้ว <laughs> ลงเหวนะไม่ใช่ลงเขาอ่ะลงเหวอ่ะ อืม มัดให้แน่นนะ
มีช่องรองเด้อ
หืม
มีช่องรองเด้อ
โอ้มันมีช่องร่อง มันกลัวมันไม่ลงช่องร่องนี่แหละ
เนี่ย ตวนเวียเคยเคยไปเอก
อืมกลัวมัน
โอ้วัดหลวงพ่อฤทธิ์ลงมาแล้ว
กลัวมันไม่ลงช่องร่องนี่แหละ
ทำไมมองเห็น
อืมพอรถหนักด้วยเนาะมีแต่รถพ่วงแล้วขึ้นเขาอ่ะ
เอ้ารถใครวะ ลากสองเนาะไอ้คันที่สอง
อืม อันตรายถ้าขึ้นไป
หลุด ลงข้างทาง
นั่นแหละ ไปสะดุดไอ้ตรงรถพ่วงนั่นแหละยาก อืม
ต่อไปว่าเอ้ารถเอ้าเอ้ารถ รถใครรถใคร
<laughs> ประสบการณ์มีมาแล้วครับนี่
ผ่านมาหมด
ไอ้คันข้างหลังแซงไปข้างหน้านี่ <laughs> นี่ครับนี่ เจอทักทายได้นะครับนี่ ออกเดินทางคืนนี้ครับนี่สระแก้วครับ เขาฉกรรจ์ เช็คระบบเทสระบบเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ นี่ครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ซื้อลูกใหม่ใส่ให้เลยนะครับ แบตเตอรี่นี่
งูเลย ปลาเอ้ย
ลวดลายก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สีสัน โอ้
โอ้ยโง่อยู่ที่แก
ใครอยากได้อีแตนไว้ใช้งานนะครับ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเช็คอู่อื่นดูก่อนก็ได้นะครับนี่ ผมบอกไว้ทุกคลิปเลยครับ เช็คดูทางอู่อื่นดูก่อนเลยก็ได้ครับ ค่อยมาเช็คทางอู่ต่อเติมทรัพย์ ว่ารถ สภาพแบบนี้ราคานี้ครับนี่มาเทียบราคาแล้วของเรายังถูกกว่าเยอะครับ พร้อมจัดส่งครับ อืมก็เช็คราคาดูได้ก็ไม่ได้นี่เนาะ ก็แล้วแต่อูใครอูมัน นี่
เอาไงนะมันเสมอ
จัดส่งก็ไปแบบนี้เลยครับ ถ้าสไลด์ไปสระแก้วก็เป็นหมื่นแล้วมั้งครับนี่
เกือบแล้ว
เออเกือบเกือบแล้วครับนี่
เสี่ยง
อืม ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะครับถ้าขึ้นสไลด์ไป แต่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ส่งมาหลายคันนะครับ เป็นสิบคันแล้ว ทั้งส่งทั้งลากครับนี่ อืม สองชั้นสามชั้นเอาให้แน่นนะ นี่ครับ คันนี้เป็นระบบสตาร์ทกุญแจนะครับนี่ ไดสตาร์ทครับนี่สตาร์ทกุญแจนะครับ ของ เอฟ ซี สระแก้วครับสตาร์ทกุญแจครับพวงมาลัย power
มือ
เอออันตรายเด้ขึ้นเขาลงเขาด้วย อืม โอ้
อยู่คันนี้ยังโอ้โห
อืม วีโก้
ดินเนียน
คันนี้ไม่ไม่ยังไม่ได้ทำตัวตัวลาก โอ้บินซินโอ้แต่ว่าอีบกินมาเต็กเอ้ยน้อย
รถเอ็มเซาเข้าใจเวีย
ยกเรื่องนี้เรียกอยู่ตัวลาด่า
น้อย
ทำ
นี่ครับเจ้าของอู่ต้องมัดเองนะครับนี่
โอ้ตู
เออ
โอ้
ดันดัน
เอาช่างยิ้มหน่อยช่าง อืม
รีบเลยตีกันเลยเลย
อ่า
เออได้โลลา ตัดใหญ่ไป
ถ้าใครฟังไม่ออกกับเสียงในฟิล์มครับนี่
มัดตีนมาเป็ก
เออเป็นเสียงอืมเป็นเสียงแถวบ้านเขาพูดภาษานี้กันภาษาญี่ปุ่นโอ้ภาษาหลายภาษา
หลายภาษาภาษาอะไรก็ได้
อืม
แล้วเมย์แมวโกน
เขมรสวยไทยลาว
โอ้ได้หมด
ได้หมด
อืม ถ้าเติมไวน์ขาวปี สี่สิบ ไป ยิ่งจะไหลลื่น
จออันนี้เลยยกเลย
นั่นแหละมันแหละมัดให้แน่นเออ
เราว่าจุ่มหัวอยู่ที่ไปเดียว
แล้วพรุ่งนี้เอาไปนาไปโกยดินเลย
เดี๋ยวดีเป็นแบบบัตร รูปปฏิเนียน
จะได้
เอ้อันนี้ก็โยกโครบเยหมดนะจารบีอัดกรุ๊ปจู
อืม เช็คดูด้วยนะ ตัวลากนะ ไอรถ ลากลากไปล้อ <laughs> ตัวลากหาย
เอาอะไรไปเหมือนกัน
อืม นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ กดเนี่ยโยก โอ้
เอาอย่างนี้ก็ได้ต้องเอาลง
เอออย่าเพิ่งเอาแม่แรงลงเดี๋ยวมันไหลไปนู่น
มันกระดุกแน่นอน
เออ นี่ครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับนี่ การมัดการอะไรก็เช็คดูอีกทีให้เรียบร้อยครับ นี่จะได้ไปหาเจ้าของแล้วครับ คืนนี้ครับ ออกเดินทางตีห้านะครับนี่ เส้นบ้านกรวดระหารทรายออกไปทางโนนดินแดงครับนี่
ย้ายสำเนา
อืม นี่ยะ ไปเจอของดีอยู่นู่นบ่ฮะ
เนี่ย
อ๋อ นี่ก็เจ้าของเขาอยู่สระแก้วนะเนี่ย เขาจะย้ายสำมะโนครัวไปสระแก้วคืนนี้แหละครับนี่ ทำใบย้ายเรียบร้อยแล้ว มัดตรงกลางด้วย อ๋อป้องกันครับนี่เอาให้แน่นหนาครับเช็คความเรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคันอื่นด้วย <laughs> ไม่ใช่แต่ของเราอย่างเดียว <laughs> อืม
เอาเหล็กมาหมุนลูกกำพร้าดิเว้ย
ไม่มีพ่อมีแม่นี่ กำพร้า ต้องถอดเพลากลางออกด้วย
ถอด
อ๋อ ต้องลากแบบนี้ครับต้องถอดเพลากลางออกนะครับนี่ เดี๋ยวช่างก็จะมุดถอดเพลากลางออกครับ นี่ นี่นะครับแหนบตัวใหญ่ที่ว่าเราเสริมให้ครับแหนบสิบล้อเลยครับนี่ นี่ บรรทุกหนักๆเลย ไม่ต้องเสริมเยอะครับนี่เข้าไร่เข้าสวนนี่
ซุปเปอร์รังตูน
เอาแหนบใหญ่ๆเลย ฮะ
ตุตุ
มือใครจะไป
จ้างแล้ว ตัวเองนะตัวเองต้อง
ต้อง นี่ใครช่างก็ต้องไปแล้วเนาะ ใครจะไปวางเครื่องวางอะไรนะ ก็จะใบเต้ากุยจะเต้าเนาะกินมันเถอะ
เป็นตัวเทน
อืม
เป็นตัวเทน
เต้านาแต่ตวนกระตะดิ่งนี่ไหม
ตีเป็นเจียงตู้
เจียงไงนะ
ทีมงานเนี่ย
อ๋อ ปรับก็ได้เลย
ตีแล้วสิ ตึกขึ้นจองไปอยู่นอนนี่เนาะ
เออมัดมัดมัดไว้ข้างบนนั่นแหละอืม เดี๋ยวมัดเต้า ข้างหน้าก็เล่นลูกกำพร้าครับมัดให้ดีนะ <laughs> เดี๋ยวกำพร้าหลุดยากอีก แล้วมันตึงแล้วนะ
เอา
เอาลวดเสียบ เสียบกระรูเลยเสียบ แม่ เมนพุทธไทยยอมพลาด <laughs> ครับนี่ คันข้างหลังก็ระวังด้วยนะครับขับขับห่างๆหน่อย <laughs> อย่ามาจี้ตูดนะครับนี่ถ้ามองเห็นคันนี้ครับอย่ามาจี้นะครับนี่
เนี่ยถ่ายรูปเกียร์สองลูก
อ๋อ
โอ้อะ
โอ้ บ่ไหวบ่ไหว มันเกียร์สามลูกเดียวนะ <laughs> นี่ครับตลอดเผากลางครับเห็นไว้เพราะว่าเราวิ่งไกลนะครับไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ครับลากเอา ก็จะถอดไปประมาณนี้ค่อยไปประกอบที่ บ้าน เจ้าของนะครับนี่ ครับคลิปนี้ยังไงขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ